ความรู้สึกของคนที่มีอีโก้กันในตอนนี้นะคะ ใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมรับฟังค่ะ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันและ สิบสอง ราศีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่อยู่ในประเทศไทย ทวีปเอเชียยุโรปทุกท่านนะคะ ที่มีใจรักการดูดวง ดู random ดู pick a card นะ วันนี้เข้ามาแล้วนะคะ เย่เย่ฝากกด subscribe นะคะ กระดิ่งกิ้งกังให้กันด้วยนะคะ เรามาส่องความรู้สึกของคนที่มีอีโก้อ่า ในตอนนี้กันเนาะ เออ การ random เล่าเรื่องไพ่นะ มันตรงหรือไม่ตรงใจใครก็ได้นะ ใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟังค่ะ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้งเจ็ดและสิบสองราศีค่ะ เน้นย้ำค่ะ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันและสิบสองราศีจ้า <laughs> ส่องความรู้สึกของคนที่มีอีโก้ในตอนนี้ อ่า ส่องความรู้สึกของคนที่มีอีโก้ในตอนนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ อือหือ ความรู้สึกของคนที่มีอีโก้อะ จะเป็นคนปัจจุบันหรือเป็นคนใหม่ คนเก่าของคุณก็ได้ในตอนนี้นะ คนที่เข้ามาดูนะ คนคนนี้นะ จริงๆอะ เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมใครนะ อืม เป็นคนที่ไม่ค่อยยอมใคร เป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเอง อ่า มีความคิดเห็นตัวเอง แล้วก็มีความเป็นใหญ่ในครอบครัว มีความเป็นใหญ่ในความเป็นอยู่ของตัวเขาเองอะ เหมือนตัวเขาเองก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมุ่งเน้นมุ่งหน้า ทำอะไรแล้วก็คิด มีการเตรียมการวางแผนและรักครอบครัวของเขาเนาะ นะ รักครอบครัวของเขา รักคุณพ่อคุณแม่ รักอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คนนี้นะคะ สี่ไม้เท้าเนี่ยมีความมุ่งเน้น อีโก้ แล้วมันมีมาตรฐานสูงอยู่แล้วล่ะ ใครจะเข้าหาเขาเนี่ยไม่ ไม่ ไม่ ไม่ได้ง่ายๆนะ เอาจริงๆไม่ได้ง่ายๆ เพราะว่าตัวเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ มีกำแพงค่อนข้างสูงปี๊ดอะ มีมาตรฐานของตัวเอง มีไลฟ์สไตล์ของตัวเอง แล้วมีแบบมาตรฐานค่อนข้างสูงอะ อืม ฉะนั้นแน่นอนค่ะ พอเขามีมาตรฐานสูงใช่ไหม ตัวเขาเองก็จะเหมือนแบบค่อนข้างขี้เลือกนิดนึง ถ้าใครคิดจะจีบคนนี้หรือจะอยู่กับคนเนี้ย คุณต้องทำใจนิดนึงนะ อ่า ต้องทำใจนิดนึง แต่ข้อดีถ้าเขารักใครคนนี้นะ รักจริง สนใจใส่ใจการทำงาน แต่ถ้าเขาไม่เอาเนี่ย เขาก็ไม่เอาเลยนะ เขาแทบที่จะไม่มองเลย ไม่หันมามองหรือว่าไม่อะไรใดๆทั้งสิ้น เพราะตัวเขามีกำแพงค่อนข้างสูงมาก กำแพงค่อนข้างที่สูงของเขาเนี่ย มันเหมือนแบบเขามี เขามีชั้นเชิงของเขาไว้แล้วอะ เขามีมาตรฐานของเขาไว้แล้ว หรือเขามีสิ่งที่เขาคิดในใจไว้อยู่แล้วอะ เออ เขามีสิ่งที่เขาคิดอยู่ในใจแล้วว่า เขาจะต้องทำอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างเงี้ย ฉะนั้นแน่นอนค่ะ ไอ้สิ่งที่เขาคิดเนี่ย มันจะต้อง การเข้าถึงอะ มันการเข้าถึงยากอยู่แล้วล่ะ เออ เป็นคนที่ เอาบอกตรงๆก็เข้าถึงยากไหม ก็ค่อนข้างยากในระดับหนึ่ง ค่อนข้างยากในระดับหนึ่ง แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าตัวเขาจะเข้าไม่ถึงเลยนะคะ ตัวเขาจะเข้าไม่ถึงเลย เพราะตัวเขาก็มันเหมือนแบบยังคง ยังคงค้นหา ยังคงติดตาม ยังคง เป็น เป็นเหมือนเป็นกระบอกเสียง หรือเป็นอะไรแรงบันดาลใจ หรือเป็นสิ่งที่มัน safe zone safe zone หนึ่งอะ ให้กับตัวเองได้ไหม ได้ ให้กับความคิด ให้กับรอยยิ้ม ให้กับ คือเขา เอาง่ายๆนะคะ เขามีทัศนคติค่อนข้างที่จะเป็นบวกไหม ใช่ มีพลังงานบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาจะต้องเข้มแข็งหรือเป็นอะไรแบบนี้นะ และ The Sun จริงๆคนนี้นะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่เหมือนพระอาทิตย์ร้อนแรง The Sun นิสัยก็เหมือนเด็ก ง้องแง้ง งี่เง่า เอาแต่ใจ แล้วก็ชอบขี้วีน ใช่ไหม แต่ข้อดีของเขารักครอบครัว แล้วก็ทำงานเก่งมากๆนะคะ The Sun เนี่ยมันเป็นพระอาทิตย์เนาะ พระอาทิตย์ที่เหมือนมันร้อนแรงมากๆ แล้วก็พูดเลยพูดเลย พูดตรงไม่สนใจ ฉันจะพูดเลย ไม่ได้คิดหรอกไอ้ว่าฝ่ายตรงข้ามมันจะรู้สึกยังไง นี่คือตัวเขานิสัยส่วนตัวของเขาเลยนะคะ เขาก็ไม่ได้คิดว่าตัวแบบคนที่จะอยู่กับเขาเนี่ยจะรู้สึกยังไง จะรู้สึกดีไหม จะโอเคไหม นี่คือเขาค่ะนะคะ The Sun เนาะ นี่คือเขา แล้วก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเขาน่ะเป็นคนที่ไม่ได้นิ่งเงียบนะ ชอบ ชอบเฮฮาปาร์ตี้ ชอบสังสรรค์ มีเพื่อนเยอะ เออ มีเพื่อนเยอะ แล้วก็ขี้เลือกนิดนึงนะคะ มันก็ต้องเลือกเนาะ เพราะว่ามันก็อยู่ในช่วงที่มันเหมือนแบบเขาจะเที่ยวได้ เขาจะกิน เขาจะอะไรได้ เพราะว่าเขารู้สึกว่าตัวเขาอยากที่จะมีความสุข คนที่อยู่กับเขาจะต้องอดทน แล้วโดยเฉพาะคนคนนี้นะ กับคุณเนี่ย มันไม่ได้แบบ แบบเปิดใจอะไร มันก็ยังเชิงกันอะ เออ ต่างคนต่างเก่งไหม อ่า ต่างคนต่างเก่ง ต่างคนต่างมีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเอง หรือต่างคนต่างมีเป้าหมาย เอ่อ เป้าหมายหรือ passion ใน ใน ในความเป็นตัวของตัวเองเนี่ย ค่อนข้างสูงมากๆ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การที่คุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีมาตรฐานของตัวเองเนี่ย มันก็มีอะไรหลายอย่างเหมือนกันนะคะ ที่ทำให้ตัวเขาตัวคุณเนี่ย จะไปต่อในความสัมพันธ์ มันได้ไหม มันก็ได้แหละ แต่มันก็มีความเหนื่อยเหมือนกันนะ มันก็เหนื่อยเนาะ เออ หลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นมันก็เหนื่อยเหมือนกัน เพราะว่ามันได้เรียนรู้หลายๆอย่างนะคะ คุณกับเขาจะอยู่กันฉันมิตรกันเป็นเพื่อนกันเป็นทีมงานทีมเวิร์กกันหรือ อาจจะชอบกันโดยที่มันเหมือนแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว แล้วก็เป็นคนที่มีอีโก้เหมือนกันน่ะ เออ อีโก้เหมือนกัน คุณก็ไม่ยอม ฉันก็ไม่ยอม ฉันก็สวย ฉันก็หล่อ ฉันก็ไม่ได้สนใจนะ แต่ฉันก็รู้สึกดีนะ อืม มันเหมือนแบบ เออ ถ้าจะพูดหรือจะทำอะไรอย่างเงี้ย จะต้องรู้สึกว่า เออ คนนี้ต้องชนะ คนนี้จะ คือคุณเป็นคนที่ก็ไม่ คือไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้ว แต่คุณมีความรู้สึกไหม มันก็มีความรู้สึก และโดยเฉพาะเขาเนี่ย มาตรฐานค่อนข้างสูงมาก ขี้เลือก ขี้หงุดหงิดง่าย ขี้วีน ขี้เบื่อ อะไรแบบเนี้ย ฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ท้าทายมากสำหรับตัวคุณที่จะชอบกับคนคนนี้ <chuckles> อีโก้ค่ะ มีการวางแผน มีการเซตในแต่ละวันว่าจะทำอะไร มีการประชุมสัมมนาหรือการพบปะสังสรรค์ เหมือนแบบท้อ ท้องฟ้าที่มันกว้างมากใช่ไหม อา ท้องฟ้าที่มันกว้างมาก แล้วเขาก็เป็นแบบนั้นน่ะ เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มันต้องเจอกับโลกภายนอก เขาชอบการสังสรรค์ ชอบเฮฮาปาร์ตีนะคะ แต่เขาจะมีฟอร์มกับคุณนะ เขาเป็นนักจินตนาการคนหนึ่งด้วยนะคะ คนคนนี้นะ เขากับคุณเนี่ยเวลาคุยกันหรือเจอกันเนี่ย จะมีความรู้สึกว่ามันคลิกไหม มันคลิก แต่ก็ไม่ได้แบบว่า เออ มีชั้นเชิง มีเล่ห์เหลี่ยมต่อกันน่ะ เออ จริง ๆ นะ แล้วคนเนี้ยนะ ถ้าไปรวมถึง พาร์ต ในความรักของคนรักเก่าของคุณเนี่ย เขาก็ยังคงรอคอยให้คุณไปง้อเขาเช่นกัน แต่คุณก็บอกไม่อะ ฉันไม่ง้อหรอก ก็ทำนิสัยอย่างงี้ฉันจะง้อทำไม ฉันก็ชิล ๆ ของฉัน ฉันไม่ได้สนใจจ้ะ เธอจะเป็นอะไรก็เรื่องของเธอจ้ะ ฉันไม่ได้สนใจตอนนี้ ฉันอยากจะไปอยู่กับเพื่อนฉันบ้าง ฉันอยากใช้ชีวิตแบบนี้ให้มีความสุขบ้าง ฉันไม่อยากที่จะมาจมปลัก ฉันไม่อยากที่จะมาอยู่กับใน เอ่อ อะไรแบบนี้อีกแล้ว อะไรอย่างเงี้ย นี่คือตัวคุณค่ะ เพราะตัวคุณน่ะได้แข็งแกร่งแล้วนะ ถ้าเป็นคนรักเก่าของคุณเนี่ย คนเนี้ยก็นิสัยเหมือนเด็กเหมือนกันนะ คือจริง ๆ ในความสัมพันธ์น่ะ เขาก็ตัดกับคุณไม่ขาดหรอก แต่เป็นรัก ถ้าเราเป็นรักปัจจุบันเนี่ย ก็คือการเอาชนะกันอยู่ตรงนี้นะ มันมีเหมือนแบบ มันมีบททดสอบของชีวิตระหว่างตัวคุณกับตัวเขาเกิดขึ้นค่ะ มันมีสิ่งให้ท้าทายกันเกิดขึ้น มีบางสิ่งบางอย่าง หรือมีบางมุมอะที่ทำให้ทั้งตัวคุณและตัวเขาอะ ก็ ก็เหมือนแบบจะ จะอยู่ด้วยกันได้ เดี๋ยวอยู่ไม่ได้ เดี๋ยวอยู่ได้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรื่องบางเรื่องนะคะ มันมีบททดสอบของตัวเองนะคะ มันมีระยะเวลาการเปรียบเทียบนะคะ การสมดุล การเปรียบเทียบ การที่ทั้งคุณและเขาก็ยังคงความสัมพันธ์และพัฒนากันไปข้างหน้าน่ะ มัน มันได้ไหม มันได้อยู่แล้ว แต่คนที่เหมือนจะก้าวหน้า หรือคนที่เหมือนจะถอยหลังอะ ก็คือเอาง่าย ๆ นะ ทั้งคุณกับเขาอะเก่งกันทั้งคู่แหละ ถ้าส่องความรู้สึกของคนที่มีอีโกเนี่ย เขาไม่หยุดนิ่งในการพัฒนาตนเองหรอกค่ะ เขามีสิ่งแวดล้อมที่มันดี มีบ้าน มีครอบครัว มีสิ่งที่มันเป็น แต่เขาแค่มีอีโกแค่นั้นเอง เขาก็มีความรู้สึกเหงาเหมือนกัน อา เขาก็มีความรู้สึกเหงาเหมือนกัน เขาก็มีความรู้สึกที่มันเป็นเหมือนแบบ ตัวเขาเองก็ต้องการความรักเหมือนกัน อืม แต่บางทีอะคนเนี้ยนะคะ มันเป็นคนที่ค่อนข้างที่ก็คิดเยอะเนาะ แล้วก็อยู่กับคนที่มันมีสังคมที่มันค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ คนที่อยู่กับสังคมเยอะหรือคนที่มีอีโก้นะ เขาก็จะเหมือนแบบตัวเขาก็ ไม่ค่อยได้สนใจใครไหม เออ ไม่ค่อยได้สนใจใคร แต่เขาก็มีความรู้สึกเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ไม่มีความรู้สึก แน่นอนค่ะ การคบของคุณกับเขายังไม่ได้ชัดเจน อ่า ไม่ได้ชัดเจน ไม่ได้ชัดเจนหรอก ก็อยู่ใน part ของความเป็น คนรู้จักแฟนหรือคนให้ใจกันมองตากันเหมือนปลากัด เออ กำลัง ก่อร่างสร้างตัวของความรัก แล้วก็มันเหมือนแบบ คุณก็มันมีเรื่องท้าทายเกิดขึ้นระหว่างความรักของคุณกับเขาอะ เออ คนรักเก่าของคุณก็ยังคงคิดถึงคุณนะ ถ้าเป็นใน part ของคนที่เข้ามาดูแล้วก็ คุณกับเขาเนี่ย ตัดจบความสัมพันธ์กันไปเนี่ย คนนี้ก็ยังคงคิดถึงคุณอยู่ แต่เขามีอีโก้ เขาไม่ยอมที่จะมาง้อคุณง่ายๆนะคะ เขาไม่ยอมที่จะมาง้อคุณง่ายๆค่ะ และตัวคุณก็ไม่ได้สนใจเขาเช่นกัน เพราะคุณก็เหนื่อยกับสิ่งที่มันผ่านมานะคะ อย่างที่บอกนะคะ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันและสิบสองราศี แต่ราศีที่เด่นชัดตรงนี้มีก่อนแล้วค่ะ ราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะ นะคะ ราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะ ในความเป็นจริงนะคะ ในความเป็นจริงแล้วนะคะ ทั้งคุณกับเขาเนี่ยชั้นเชิงกัน มีชั้นเชิงกันมาก มีสิ่งที่คิด มีสิ่งที่ต้องทำ มีสิ่งที่ต้องเดินหน้าหรือโฟกัสกันไปอะนะคะ คุณเป็นคนเก่งและคุณก็เป็นคนรับผิดชอบคล้ายๆเขาเหมือนกัน คนนี้ไม่ใช่ไม่มีความรู้สึกนะ มีความรู้สึกแต่มีแค่มีอีโก้แค่นั้น การเข้าถึงเขามันค่อนข้างยาก ด้วยนิสัยอัตลักษณ์ส่วนตัวของเขาจะนิสัยนะคะ ของเขาที่เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว โดยที่เขาแบบไม่ค่อยปรับ ปรับให้ใครอ่ะ คนอื่นต้องปรับหาเขาเอาง่ายๆ ตัวเขาเองอ่ะ ถ้าจะขอแล้วปรับจริงๆอ่ะ ค่อนข้างยาก นะคะ คนที่ปรับอยู่เสมอหรือคนที่ปรับอยู่ตลอดเนี่ย คือตัวคุณที่ผ่านมานะคะ แน่นอนค่ะ พอมันมีการปรับมากขึ้นนะคะ มันมีการปรับกันมากขึ้น คุณปรับแล้ว คุณรู้สึกว่า เอ้ย มันเหนื่อยนะ คุณก็รู้สึกเงียบถูกต้องค่ะ คุณรู้สึกเงียบ เงียบดีกว่า เฉยดีกว่า แล้วคุณก็อยากจะเป็นเหมือนแบบ เอ้ย อ่ะ ในเมื่อคุณเป็น The Sun ฉันก็เป็น The Sun ได้เช่นกัน คุณเลยย้อน รีโนเวท กลับมาว่า เฮ้ย หรือจะดูแลตัวเอง ให้มันดีขึ้นกว่านี้ เพราะฉันอยู่กับเธอเนี่ย ฉันก็เหมือนสุขภาพจิตฉันเหมือนแย่เหมือนกันนะ อะไรแบบเนี้ย มันเหมือนแบบ ฉันต้องคอยตามเธอนะ ฉันต้องคอยดูแลเธออยู่ตลอดเวลา แต่เธอก็ไม่ได้สนใจ เธอสนใจแต่งาน เธอบ้างาน เธอทำงานโดย เธอไม่ได้สนใจฉันเลยอะ ฉันเรียกร้องความสนใจไป ร้องไห้เสียใจไป เธอก็ไม่ได้มาดูแลฉัน อะไรแบบเนี้ย ฉันก็เลยรู้สึกว่าฉันอยากจะ เออ move on จากตรงนี้ move on ไม่ได้หมายความว่าคุณเลิกกับเขานะ แต่คุณรู้สึกว่าคุณรักตัวเองมากขึ้น อยากสวยมากขึ้น อยากหล่อ อยากแต่งตัวดีๆ อยากมีสังคมดีๆ เหมือนที่ผ่านมามากขึ้น ฉะนั้นแน่นอนค่ะ แรนดอมนี้เป็น แรนดอมที่พิสูจน์ใจของ อ่า คุณและเขา ทั้งคุณและเขาต่างมีความต้องการหรือแรงปรารถนาเข้าหากัน แต่มีอีโก้ใส่กันแค่นั้นเองนะคะ การเงียบนะคะไม่ใช่เป็นการเลิกนะคะ ส่วนตัวคุณอะเงียบเพื่อดูอะไรบางอย่าง เงียบเพื่อมองให้เห็นว่าตัวเขาอะก็ เป็นยังไงกันแน่ คุณไม่ได้ปล่อยมือ คุณไม่ได้มีใคร ทั้งๆที่คุณอะแทนที่จะมีใครได้ คุณไม่ได้มีหรอก คุณอยากรู้ว่าจริงๆแล้วถ้าคุณเงียบไปหรือคุณเป็นแบบนี้เขาจะรู้สึกยังไง คนเนี้ยกับคนที่มีอีโก้ส่องเขาเลยจ้ะเขาก็คิดถึงคุณนั่นแหละจ้ะนะคะ คนปากแซ่บเอาแต่ใจคนนี้นะคะ ก็คิดถึงคุณเช่นกัน ต้องการนะคะ อยากพบอยากเจออยากคุยอยากเจรจาอยากพูดในมุมที่เขาอยากจะพูด แต่ก็อ่ะอืมตึงไว้ก่อนละกันเดี๋ยวค่อยพูดนะ อะไรอย่างเงี้ย คือก็ทำเป็นการเคยตัวหรือเคยชินนะคะ มันก็เลยเหมือนเป็นสามดาบขึ้นเห็นไหมถ้าเห็นไหมเป็นสามดาบขึ้นก็เหมือนแบบเฮ้ยความรักมันเลยมันถึงไม่ไปไหนไงมันเลยอยู่กับที่เลยอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่มันรู้สึกว่ามันยังมันไม่ได้ขาดอ่ะมันก็เลยไม่อยากจะเติมเต็มอะไรมาแต่ตอนเนี้ยไอ้ความรู้สึกของเขาที่มันรู้สึกขาดอ่ะนะคะความรู้สึกที่มันขาดอ่ะมันมันเหมือนแบบเขาต้องการคุณจริงๆนะเอาจริงๆจากเบื้องลึกหัวใจของเขาเลยเขาต้องการคุณจริงๆอยากคุยอยากพูดเหมือนเดิมนั่นแหละแต่แค่มีชั้นเชิงแล้วมีอีโก้มีฟอร์มเอาง่ายๆก็มีฟอร์มอะนะคะ Wheel of Fortune ค่ะเขาอยากเริ่มต้นกับคุณใหม่อยากเป็นบ้านหลังหนึ่งนะคะเอ่ออยากเป็นบ้านหลังหนึ่งอยากมาเข้ามาขอโทษคุณอยากกลับมาที่เดิมเพราะเขาก็รู้แล้วว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้ดีเลยมันมีแต่ความทุกข์ถ้าเขายังเป็นอย่างนี้ต่อมันก็ยังทุกข์อยู่ถ้ายังเป็นอย่างนี้ต่อมันก็ยังทุกข์อยู่มันก็ยังเหมือนแบบเออมันก็ยังไม่มีความสุขเหมือนเดิมนะคะมันก็ยังไม่มีความสุขเหมือนเดิมฉะนั้น Wheel of Fortune ค่ะเป็นบ้านคุณอบอุ่นเหมือนบ้านเขานั่นแหละค่ะคุณอบอุ่นเหมือนคุณพ่อคุณแม่เขาซึ่งจริงๆอ่ะคนเนี้ยนะก็เป็นคนแบบพูดแบบถ้าเอาจริงๆถ้าถ้าทะเลาะกับคุณจริงๆหรือคุยกับคุณจริงๆคุณน่ะมีเหตุผลค่อนข้างเยอะกว่าเขาเยอะนะคะคุณคุณไม่ใช่เป็นคนที่ตัดสินใจใครง่ายๆนะคะคุณเป็นคนที่มีเหตุผลมากแล้วก็เป็นคนคนหนึ่งที่ที่อยู่ด้วยแล้วก็มันไม่มันไม่น่าเบื่ออย่างนั้นแต่ตัวเขาเองด้วยอารมณ์ของเขาด้วยแหละนะคะนิสัยของเขาเอาแต่ใจมาตั้งแต่วัยเยาว์ของเขาด้วยแล้วก็แหมพอเอาแต่ใจมาตั้งแต่วัยเยาว์ใช่ไหมแล้วพอมาโตขึ้นใครจะไปสอนเขาได้ถูกต้องไหมฉะนั้นมันก็ไม่มีหรอกค่ะใครจะเข้าไปสอนเขาได้นะคะก็นิสัยเขาเป็นแบบนี้เนาะโอ้นะคุณเก่งนะตอนนี้คุณยืนหลักคุณปักหลักปักใจด้วยตัวเองได้นะคุณเก่งมากๆเลยนะคุณรู้สึกว่าคุณอยากปิดหูปิดตาคุณไม่อยากรับรู้เรื่องเขาแล้วจะยังไงก็ช่างจะเป็นยังไงก็ช่างฉันไม่ได้สนใจเลยจ้าจะอีโก้ต่อไปหรือจะมีกำแพงอะไรเงี้ยก็ไม่ได้สนใจจ้ะนะคะ คุณรักตัวเองอะ คุณกลับมา move on ได้ ปรับปรุงตัวเองได้ ทำให้กำลังใจหัวใจที่มันอ่อนล้ามากๆเลยกับการอยู่กับเขาเนี่ย คุณรู้สึกว่า แล้วแต่เลยจ้ะ คุณจะเป็นยังไงฉันก็ไม่ได้สนใจนะจ๊ะ ตอนนี้จ้ะ แต่ฉันรักคุณไหม ฉันก็รักคุณนะค่ะ แต่ฉันก็อยากจะ move on ในสิ่งที่ฉันรู้สึกว่า โอ้ย มันขาดไปนานมากแล้ว สาม ปี สี่ ปี สอง ปี สาม ปีนี้ฉันรู้สึกแก่มากแล้วจ้ะ ฉันไม่ได้ดูแลตัวเองเลย ตอนนี้ฉันจะกลับมา move on นะจ๊ะ แล้วฉันก็จะดูแลตัวเองจ้ะ เธอจะเป็นยังไงก็ไม่เป็นไรจ้ะ ถ้าเธอรักฉันจริง เธอก็ต้องรอฉันได้จ้ะ อะไรแบบนี้นะคะ มันเป็นในเรื่อง เรื่องราวในแบบนี้ เขาจริงๆอ่ะ เขากำลังเรียกร้องความสนใจจากคุณค่อนข้างเยอะมาก เพราะตัวเขาเองเขารู้ว่าการที่เขาได้เรียกร้องความสนใจจากคุณอ่ะ มันเป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่ามันเป็นความ ถามว่าเอาชนะไหม ใช่ แล้วเขาก็ไม่ชอบนะ คุณอยู่กับคนเยอะๆ เอาจริงๆเขาเป็นคนขี้หึงเช่นกันคนนี้นะ เอาจริงๆส่องความรู้สึกตอนนี้เขาก็ยังหึงคุณเหมือนกัน เขาส่องคุณทุกช่องทางเลย แรกๆมันก็ไม่เป็นไร พอหลังๆผ่านมา สอง เดือน สาม เดือน หรือคุณไม่ได้คุยกับเขาสักอาทิตย์ สอง อาทิตย์เนี่ย เขาก็จะรู้สึกเหงาจ้านะคะ คนที่มีอีโก้หรือมีกำแพง ปากแซบเอาแต่ใจเนี่ย เขาก็รู้สึกนะ รู้สึกว่า รู้สึกว่าคิดถึง ต้องการ อยากคุย อยากเจอ คุณอยู่กับเพื่อนคุณเห็นไหม อยู่กับครอบครัว อยู่กับคนที่คุณรู้สึกว่ามัน move on ได้อะ มันรู้สึกดีจังเลยอะ มันไม่ต้องเครียดอะ มันไม่ต้องมีเรื่องที่จะมากดดันชีวิตอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ต้องมีเรื่องอะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าปวดหัวจังเลย ฉันรู้สึกปวดหัว ฉันรู้สึกแบบไม่ได้อยากจะทำอะไรเลยนะคะ ฉันรู้สึกว่าตัวฉันเองก็อยากที่จะทำอะไรบ้างนะคะ บางครั้งฉันก็ทำตามอารมณ์เธอไม่ได้นะ ถ้าเธอจะเป็นอย่างนี้ต่อไปเธอก็อยู่คนเดียวไปก่อน ฉันก็ขอ move on แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวถ้าเธอดีแล้วเธอจะทักฉันมาก็ไม่เป็นไรนะ ฉันก็จะ เออ ยอมรับในส่วนที่เธอเป็นได้แหละ แต่ฉันก็ขอแบบ เออ อยู่กับตัวฉันบ้างอะไรอย่างเงี้ย โอ้ รักตัวเองดีที่สุดค่ะ แล้วมองอนาคตการไกลของตัวเองนะ คุณเริ่มที่จะมี แพลน ทำอะไรบางอย่างที่จะทำให้ตัวคุณมีความสุข ส่วนตัวเขาคุณเป็นห่วงไหม ก็เป็นห่วงนะ แต่คุณเป็นห่วงคุณตัวเองมากกว่า เพราะที่ผ่านมาคุณไม่เคยได้เป็นห่วงตัวเองเลย คุณรู้สึกว่าคุณเป็นห่วงเขามาก แล้วคุณก็รู้สึกว่าอะไรที่คุณอยากจะทำคุณไม่ได้ทำเลย มันไม่ใช่เป็นการเสียเวลา แต่มันรู้สึกว่า เฮ้ย แล้วฉันที่ให้เวลาคุณไปอะ ทำไมมันไม่มีความหมายเลยเหรอ มันไม่มีประโยชน์เลยเหรอ เออ อะไรแบบเนี้ยนะคะ ส่องความรู้สึกก็อยากรู้ไหม ก็อยากรู้นั่นแหละว่า ไอ้คุณเนี่ยจะไปได้ อ่า สักเท่าไหร่เนาะ ที่คุณทำอยู่ตรงเนี้ย คุณจะไป อ่า สักได้สักเท่าไหร่ ตอนนี้ฉันมีอะไรที่ต้องทำมากแล้วนะ ฉัน แล้วฉันก็ไม่ได้แข่งขันกับคุณนะ ฉันต้องการที่จะทำของฉันเอง ตัวเขาบอกได้เลย เขากำลังโหยหาความรักจากคุณ ต้องการพบ ต้องการเจอ ต้องการเจรจา ต้องการสนทนา หรือแม้กระทั่งการพูดการคุยค่ะ ตอนนี้นะ เขารู้สึกว่าตัวเขาว้ายขาดแรงบันดาลใจมากๆเลยนะคะ safe zone ที่ดีก็คือตัวคุณ พลังงานดีๆก็คือตัวคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือตัวคุณ บางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่เคยได้รับ เขาอยากจะได้รับจากคุณ และสิ่งที่เขากำลังทำ หรือสิ่งที่เขากำลังสร้างอยู่ตรงนี้ มันคือพลังงานของคนที่ มีความสุขหรือมีความรักที่ดีต่อกัน แล้วบอกได้เลยว่าไอ้สิ่งที่มันเป็นแบบนี้มันคือความรู้สึกของคนหรือใครบางคนที่กำลัง โหยหาความรัก คนอีโก้คนนี้นะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีความรู้สึกมีค่ะ แต่เขาแค่ใช้ จุดที่มันเป็นเหมือนแบบมีปมด้อยของเขาอะพยายามทำให้เขารู้สึกว่าไม่ได้รู้สึกอะไรนะ แต่ฉันก็รู้สึกจ้ะนะคะ แต่ฉันก็มีความเย่อหยิ่งอะเห็นไหม The High Priestess ถ้าคนนี้เป็นผู้หญิงนะ คนนี้จะเป็นคนที่โอ้โหเย่อหยิ่งมาก แต่เขามีน้ำเมตตานะ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ แต่ถ้าเป็นผู้ชายนี่นิสัยผู้หญิงเลยนะคะ เอาแต่ใจขี้วีน อ่า ขี้วีนค่ะ นะ ขี้วีนค่ะ แล้วก็ ขี้เหวี่ยงค่ะนะคะ ขี้วีนขี้เหวี่ยง แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบมีอะไรที่มันเหมือนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในตัวเขาอะก็เรียกร้องความสนใจเก่งนะคะ เป็นคนที่เก็บกดทางความรู้สึกนะคะ จะด้วยการอบรมเลี้ยงดูมาก็ตาม เขาเลยรู้สึกว่าการที่เขาได้คบใครสักคน เขาจะต้องเป็นผู้กุมนะคะ กุมความรู้สึกแบบนี้ อ่ะ ใช่ถูก <laughs> ใช่ถูกต้องค่ะนะคะ แล้วก็เขาเนี่ยนะคะ ก็จริงๆอะเขาพร้อมไหม พร้อมแหละนะคะ ตอนนี้ก็เหมือนแบบมีแผนการลับในใจเหมือนกันนะคะ ที่จะทำอะไรก็ได้นะคะ ที่จะให้คุณประทับใจเขา แต่เขาจะทำยังไงอะ เอ๊ะ ฉันจะเข้าหา <tsk> เด็กคนนี้ยังไงดีนะ อื้อหือ เป็นคนแข็งจริงๆเลย ตอนนี้เขามองว่าคุณเป็นคนแข็งใช่ไหม เป็นคนอารมณ์ที่มันเป็นเหมือนแบบคุณไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วอะ คุณจะมาพูดจาอะไรกับคุณไม่ได้แล้ว เพราะคุณรู้สึกว่าตัวคุณก็ไม่ใช่ อ่า เหมือนเมื่อก่อนแล้ว ถูกต้องปะ ตัวเนี้ยถ้าพูดอะไรมาไม่ดีคุณฟาดกลับทันที <laughs> เหมือนตัวคุณเอง ฉันก็ไม่ยอมแล้วนะ เออ เออ พูดอะไรไม่ดีอะ ฉันก็จะ เอ่อ พูดจากับคุณไม่ดีเช่นกัน ถ้าคุณพูดดีฉันก็จะพูดดีด้วย เพราะฉันก็จะเป็น the world ฉันแล้วอะ จริงๆฉันเป็น the world นะ ฉันผิวพรรณดี ฉันอยากทำอะไรที่มันดีๆเหมือนคนอื่นบ้างนะคะ แต่ฉันเนี่ยต้องมัน อืม นั่งตามเธอแล้วเธอก็ไม่ได้ตามใจฉัน ฉะนั้นแน่นอนค่ะ ตอนนี้คุณรู้สึกว่าโอ้ มันแฮปปี้มากๆเลย เออ แล้วแต่อารมณ์จะทำอะไรก็ทำไป ไม่ได้ ไม่ได้มีความสุขอย่าง ที่เป็นหรอกตัวคุณอะ จริงๆคุณปลอมใช่ไหม เออ อีโก้เยอะก็ปลอมไปก่อนแล้วกันนะคะ แล้วก็คิดได้เมื่อไหร่ก็ทักฉันมา ฉันก็รอเธออยู่ตรงนี้นะ ฉันไม่ได้ไปไหนนะเนี่ย ก็เป็น the world ฉันทำงานอยู่กับเพื่อนก็ไม่เป็นไรเนาะ อะไรแบบเนี้ย อะไรที่คุณไม่เคยทำคุณก็ไปเนาะ ในช่วงระยะเวลาที่คุณคบกับเขาหรือคุณอยู่กับเขานะคะ ไปวัดหาเพื่อนดื่มดิ้งเที่ยวสังสรรค์ปาร์ตี้มีบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณก็มี limit ของคุณนะคะ แต่คุณก็มี limit ของคุณ การที่คุณเป็นคุณอะคุณก็เหมือนเออรักษาความสุขของคุณอะถูกต้องแล้วค่ะ การรักษาความสุข แบบคงไว้อะ ที่คุณคิดว่าการที่ก่อนคุณจะรักเขา คุณต้องรักตัวเองให้ได้ก่อน เมื่อก่อนคุณรักแต่เขา คุณเทิดทูน คุณเหมือนแบบ ต้องการอะต้องการที่จะเหมือนแบบเออเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขา พอมันไม่ได้อย่างนั้นใช่ไหม คุณก็ไม่ได้จะเอาชนะเขาหรอก แต่ สถานการณ์บางสถานการณ์มันบีบบังคับให้คุณต้องเอาชนะเขา เพราะว่าคนคนนี้นะคะ ถ้าคุณไม่ เนี่ย ถ้าคุณไม่เหมือนแบบทำให้เขารู้สึกหรือว่านิ่งๆเฉย คนคนนี้นะคะ ต้องนิ่งและเฉยเขาถึงจะรู้สึก แต่ถ้าพูดอะไรอย่างเงี้ย มันเขาจะไม่มีความรู้สึกเลย แล้วก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่า เออ สงสารหรือว่าอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้เขากลับกลายเป็นคนที่มีความรู้สึก แล้วก็มีความต้องการใน ใน ใน ในความรู้สึกแบบนี้ มันก็ทำให้บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น หรือหลายสิ่งหลายอย่างที่มันมีความชัดเจนตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้น บางอย่างบางมุมที่เขาทำหรือเขาเป็นณตอนนี้นะคะ เขาอยากจะหยิบยื่นความรักและอยากจะกลับมาขอโทษ อยากพูดให้เข้าใจจริงๆอะ เขาก็ไม่ได้มีอะไรหรอก แต่เขาก็เป็นอย่างนี้เฉยๆ เออ กลับมาคุยกันนะ เคลียร์กันดีกว่านะคะ อย่าแบบเมินเฉยต่อกันเลย เขาก็คิดถึงคุณมากเช่นกันนะ จริงๆคนนี้เขาก็คิดถึงคุณเช่นกันนะ ไม่ได้คิดถึงนะ คนที่มีอีโก้เนี่ยก็ ก็เหมือนแบบก็ไม่มีความสุขหรอก ลุกลี้ลุกลนอยู่ ต้องการอยากจะคุยกับเธอ หรือต้องการที่จะพูดอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เป็นคนที่เหมือนแบบ โอ๊ย มีชั้นเชิง มีแนวทางของชีวิต แล้วก็มีชั้นเชิงอะ อะไรแบบเนี้ยเนาะ โอ้ วันนี้ได้รับพลังงานความสุขของพลังงานบวกใช่ไหมทุกคน เนาะ ฟังแล้วรู้สึกดีไหม เออ อย่าไปเครียดมากนะคะ เนาะ เราอย่าไปเครียดมาก อ่า รัก คุณอะรักตัวเองอะมันถูกต้องแล้วแหละนะคะ คนเรามันก็ต้องรักตัวเองเปล่า ถ้าไม่รักตัวเองก็ใครจะมารักเราก่อนนะคะ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ ส่องความรู้สึกของคนที่มีอีโก้ในตอนนี้ก็คือเขาคิดถึงคุณนั่นแหละ เขาก็มีแผนการลับที่อยากจะเข้ามา contact กับคุณ หรืออยากจะเข้ามาคุยกับคุณให้เข้าใจแค่นั้นเองค่ะ ฉะนั้นวันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขและโชคดีค่ะ love you ทุกคนนะคะ มีความสุขนะคะ เอ่อ ใครเข้ามานะคะ ขอให้มีความสุขค่ะ happy happy ทุกคนนะคะ love you ค่ะ